สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันพุธ ในช่วงเดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่เนี่ยพอมันมีพลังงานของไพ่ The Justice ที่ปรากฏขึ้นมา แล้วมีไพ่ The Empress ที่เป็นไพ่กลับหัว แล้วก็มีไพ่ The Sun นะแล้วก็ไพ่สิบถ้วย อันเนี้ยก็บอกให้เราได้รู้ว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วในความสัมพันธ์ของคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงาน หรือเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัว บุตรบริวารหรืออาจจะเป็นคนรักคู่ครองพี่น้องของตัวคุณเองก็ได้นะ อันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องตรวจสอบความคิดการกระทำของตัวคุณเองที่ปฏิบัติต่อกันนะ แล้วก็ชั่งใจดูให้ดีนะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า เพราะว่าสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นเนี่ยถ้าเป็นตัวแทนของไพ่ The Sun นะไพ่ The Sun เนี่ยก็เป็นตัวแทนของเพื่อนฝูง บุตรบริวารนะคนในครอบครัวที่บางทีคุณปฏิบัติกับผู้ใหญ่ในบ้านนะอย่างไม่ให้เกียรติ หรือมันจะมีในเรื่องของการเอ่อทอดทิ้งกันไม่รับฟังเอ่อหรือว่าไม่ให้เกียรติกันไม่เชื่อฟังกันนะประมาณเนี้ยแล้วแถมบางคนนี่มีในเรื่องของการเอาแต่ใจด้วยนะคุณใช้ความรักของใครบางคนที่เขามีต่อคุณน่ะคุณใช้มันมาเป็นเครื่องมือในการต่อรองเรียกร้องเพื่อให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการอย่างไม่เป็นธรรมแล้วก็ไม่แคร์ด้วยว่าความรู้สึกของผู้ใหญ่ในบ้านเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะอันนี้ก็คือสิ่งที่ผู้จัดมองเห็น เพราะว่าพลังงานของไพ่ควีนถือถ้วยไพ่ The Empress เนี่ยก็เป็นตัวแทนของคนที่เป็นแม่นะที่มีปัญหากับลูก แล้วในเวลาเดียวกันผู้จัดก็จะมาโทษว่าลูกเนี่ยดื้อฝ่ายเดียวไม่ได้ เราก็ต้องดูด้วยว่าเราเป็นแม่หรือว่าเป็นผู้ใหญ่แบบไหน เราควบคุมแล้วก็บังคับจิตใจลูกเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แล้วก็บางทีเราอาจจะเรียกร้องหรือว่ากดดันลูกเรานะในเรื่องของเอ่อการใช้เงินหรือการใช้ชีวิตของเราเองเนี่ยที่บางทีอาจจะไปเป็นภาระให้กับลูกหลานได้ทีนี้ผู้จัดก็กลัวว่า ไอ้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะก็อย่างที่บอกอ่ะมันเริ่มมีปัญหาแล้วทีนี้คุณก็ต้องดูนะว่าใครที่ปฏิบัติต่อกันอย่างไม่ให้เกียรติ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะคุณก็มีกันอยู่แค่นี้นะแต่ว่าคุณจะมาซ้ำเติมกันทำไม นะแล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยอันนี้ผู้จัดก็มองเห็นละบางที ลูกก็อาจจะดื้อหรือบางทีคุณก็อาจจะแบบว่า ใช้ไอ้ความรักที่ลูกมีต่อคุณเห็นใจคุณเนี่ยนะมาเรียกร้องนะเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ อันเนี้ยก็อาจจะเป็น สถานะใดสถานะหนึ่งก็ได้นะที่ ตอนเนี้ยมันเริ่มเกิดขึ้นแล้วในความสัมพันธ์ ฉะนั้น ในเหตุการณ์เนี้ยคุณก็ต้อง ดูแลความรู้สึกของกันและกัน แล้วก็ สิ่งที่คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำนะมันจะสร้างปัญหาให้กับ ตัวคุณเองแล้วก็คนรอบข้าง ทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยหนักใจนะนั่นก็คือ เอ่อพลังงานของไพ่แปดดาบนะ อันนี้คุณก็ต้อง ตรวจสอบความคิดของคุณเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยในความสัมพันธ์เนี่ยใครบางคนเนี่ยพยายามที่จะซ่อนความรู้สึกนั่นแหละเพราะว่าคุณก็ เอ่อเป็นพี่น้องกัน เป็นแม่ลูกกันนะเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน คุณก็ไม่อยากที่จะให้ใครเขารู้ว่าคุณเนี่ยมีปัญหาอะไรยังไง พลังงานของไพ่สี่ไม้เท้าก็บอกให้เราได้รู้ว่าใครบางคนเนี่ยก็พยายามที่จะเป็นฝ่ายยอมนะพยายามที่จะเป็นฝ่ายอ่อนข้อ กับอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยได้ไปต่อ ทั้งๆที่บางทีอยู่ในบ้านเดียวกันนี่คุยกันไม่รู้เรื่องนะแล้วก็ผู้จัดก็มองเห็นแล้วว่าใครบางคนในความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าเป็นประเภทเห็นแก่ตัวแล้วก็มีแต่เรียกร้องและไอ้นิสัยที่เขาเป็นคนที่เอาแต่ใจมองไม่เห็นหัวใครอันนี้ก็เป็นพลังงานในด้านลบของไพ่เดอะซันนะ ก็บอกให้เราได้รู้ว่าคนคนนี้ยากที่จะเปลี่ยนนะถ้าเกิดว่าคุณคิดที่จะให้โอกาสเขา ไม่ว่าคนคนนี้เป็นใครในความสัมพันธ์ก็ตาม รวมไปถึงคนรักคู่ครองของคุณด้วยนะอันนี้เดี๋ยวผู้จัดจะพูดถึงในเรื่องความรักอีกทีหนึ่ง ทีนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนฝูง คนในครอบครัวพลังงานของไพ่ ห้าดาบเนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่าคนคนนี้ มีแต่เอาแต่ใจ นะแล้วก็ไม่มั่นคงในจิตใจไม่ซื่อสัตย์ในหน้าที่ แล้วก็ ใช้ หน้าที่ของเขาเนี่ยนะ ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรเพื่อ เอ่อ เรียกร้องนะกดขี่ข่มเหงอีกฝ่ายหนึ่ง เนี่ยมันก็เป็นสถานการณ์แบบเนี้ยที่คุณปฏิบัติต่อกัน ฉะนั้น ต่อให้คุณพยายามมองข้ามปัญหานะ เพื่อให้คุณได้อยู่ตรงนี้ เพื่อยอมกับอีกฝ่ายหนึ่ง ก็บอกให้คุณได้รู้ว่า สถานการณ์มันก็จะไม่ดีขึ้นนะ มันก็จะไม่ได้รับการแก้ไข แล้วก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยยิ่งได้ใจยิ่งไปเพิ่มอำนาจให้กับเขานะ อันนี้ก็คือในเรื่องของความสัมพันธ์ ระหว่างคนในครอบครัว และถ้าเป็นคนรักล่ะนะ ในเหตุการณ์เนี้ยผู้จัดก็รู้แหละว่า เอ่อใครบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรม อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่เท่าเทียม แล้วคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกร้องต่อว่าต่อขานอะไรใดๆนะ ในช่วงเวลาเนี้ยผู้จัดมองเห็นนะพอมันเป็นพลังงานของไพ่ The Empress ที่เป็นไพ่กลับหัว คุณอาจต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์อันเนี้ยเพื่อความสุขของคนส่วนรวม นะ เพื่อลูกเต้าของคุณให้เขาเนี่ยมีความสุข ให้เหมือนกับว่าครอบครัวเนี่ยไม่แตกแยกนะ อันนี้ก็คือ การที่ใครบางคนน่ะเสียสละอยู่ในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ยอมอยู่ภายใต้ไอ้กฎระเบียบที่ใครบางคนเนี่ย เป็นคน ตั้งกฎเกณฑ์อันนี้ขึ้นมานะ แม้เขารู้ตัวว่าเขาจะต้องเสียเปรียบ แล้วก็จะต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ใครบางคนเนี่ย ทำกับเขาเหมือนเขาเนี่ยไม่มีทางเลือก หรือทำกับเขาเหมือนเขาไม่ใช่คนรักคู่ครอง เพราะถ้าเป็นพลังงานของไพ่คิงถือถ้วยนะ ถ้าเป็นพลังงานในด้านลบ อันเนี้ยบอกได้เลยว่าคนคนนี้ไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนนะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเลือกอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะเนี้ยที่ผู้จัดได้พยายามอธิบายให้คุณมองเห็นจากหน้าไพ่ คุณก็ต้องทำใจเลยว่าสถานการณ์มันจะไม่ดีขึ้นนะ คุณก็ดูแล้วกันว่า คุณอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรนะ แล้วก็คุณก็จะต้องยอมรับทำใจควบคุมการให้และรับให้ดี เพราะว่าในเหตุการณ์เนี้ยผู้จัดมองเห็นเลย ถ้าคุณไม่มีปัญหาในเรื่องคนรักคู่ครอง คุณก็อาจจะมีปัญหากับบุตรบริวาร พี่น้องที่บางทีเนี่ย เอ่อ มันจะมีในเรื่องของการ เอ่อ ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะ มีการเล่นพรรคเล่นพวก เข้าข้างคนที่มีอำนาจ เข้าข้างคนที่มีผลประโยชน์ แล้วก็อาจจะ รวมหัวกันนะ โกงหรือว่าทำอะไรที่มันเป็นการ เอิ่ม ทำร้ายจิตใจกันด้วยนะ ทีนี้ พอมันมีพลังงานของไพ่ The Empress เนี่ยผู้จัดก็กลัวว่าการที่คุณยังเลือกที่จะทนอยู่ในความสัมพันธ์ หรือว่าทนที่เป็นฝ่ายเสียเปรียบนะยอมกับสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งเรียกร้องอ่ะเพราะคุณคิดว่าวันข้างหน้าเนี่ยคุณคาดหวังเนาะว่าจะได้รับการเลี้ยงดู จากคนคนนี้นะ อันนี้ผู้จัดก็กลัวว่าคุณจะผิดหวังเพราะว่าคนคนนี้ถ้าเป็นตัวแทนของไพ่เดอะซันที่เป็นพลังงานในด้านลบคนคนนี้ไม่เคยนึกถึงบุญคุณใครนะแม้แต่ตอนที่เขาทำอยู่ในช่วงเวลาเนี้ยเขายังไม่คิดเลยว่าคุณเป็น พ่อเป็นแม่หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในบ้าน เขาคิดถึงแต่ความต้องการของเขาคนเดียว แล้วโดยเฉพาะพลังงาน ของไพ่ เด็กถือถ้วยที่เป็นไพ่กลับหัว อันเนี้ยมันเหมือนกับว่าเขาใช้ไอ้ความที่ เอ่อเขาเนี่ยมีปมด้อยในวัยเด็กสมมุติว่าพ่อแม่อาจจะเลิกกันหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะใช้ไอ้สิ่งเนี้ยมาเป็นข้ออ้างนะในการแก้ตัวในการที่เอ่อเรียกร้อง เพื่อให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการเหมือนกับว่าเป็นอ้างว่าเขาเนี่ยมีปมด้อยฉะนั้น เขาจะใช้อันเนี้ยมาเป็นเครื่องมือละนะในเรื่องของการต่อรองแล้วก็ควบคุม ผู้ใหญ่ในบ้าน ผู้จัดก็บอกให้คุณรู้แล้วนะว่าเขาเป็นคนยังไง ถ้าเกิดว่าคุณจะทุ่มเทจิตใจ นะหรือว่าทุ่มเทเงินทองอะไรให้เขาในสิ่งที่เขาเรียกร้องกดดันคุณ และถ้าวันหนึ่งเนี่ยเขาไม่มีอะไรเลยเอ่อถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณไม่เหลืออะไรเลยคุณก็อย่าคาดหวังเลยว่าคนคนนี้เขาจะอยู่เคียงข้างคุณนะ ช่วงเวลาเนี้ยความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์การที่ใครบางคนอยู่รอบข้างคุณหรือไปไปมาๆในความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ใช่ในเรื่องของความรัก นะมันเป็นในเรื่องของผลประโยชน์แล้วก็สิ่งที่คุณต้องพึ่งพาอาศัยกัน อันนี้ก็คือสิ่งที่หน้าไพ่บอกให้คุณได้รู้นะถ้าคุณเลือกที่จะมองข้าม เลือกที่จะประคองความสัมพันธ์อยากให้ ทุกอย่างมันเป็นครอบครัวไม่อยากจะ เอ่อกลายเป็นคนใจดำนะที่จะต้องตัดความสัมพันธ์กับลูกเต้าหรือพี่น้องหรืออะไรก็แล้วแต่ ทีนี้คุณก็รู้แล้วกันว่าคุณ จะเจอสถานการณ์ในรูปแบบไหนนะ อันนี้คุณก็ต้องทำใจแล้วถ้าเป็นในเรื่องของ เอ่อ คนรักคู่ครอง คุณอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยคุณก็รู้แล้วล่ะว่าคุณไม่มีความเท่าเทียมถ้าเกิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่เจ้าชู้นะเขาก็ยังจะเป็นของเขาแบบนี้ถ้าเกิดว่าคนคนนี้เป็นประเภทชอบควบคุมใช้อำนาจ ใช้อารมณ์แบบว่าขี้เหวี่ยงขี้วีนนะเพื่อควบคุมอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อเรียกร้องให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ ถ้าคุณยอมเขาแบบนี้มันไม่มีทางหรอกที่เขาจะเปลี่ยน นะคุณจะต้องเปลี่ยนตัวคุณเอง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หน้าไพ่เตือนคุณนะ หรือว่าคุณจะเลือกทนอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้นะ สร้างภาพทำเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยโอเค แต่บอกให้คุณได้รู้เลยว่า เขาอยู่กับคุณเนี่ย เพราะว่า เอ่อ ความมั่นคงของคุณ นะ เพราะว่าเงินทองหน้าตาศักดิ์ศรีของคุณ แต่ถามว่าความซื่อสัตย์ของเขามีให้คุณไหม อันนี้บอกได้เลยว่าไม่มี นะ แล้วในความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าเกิดว่าคุณกำลังคบหาอยู่กับใครบางคน นะ แล้วคุณเริ่มเห็นสัญญาณอะไรบางอย่าง อันนี้ไพ่ก็ confirm ให้คุณได้รู้ว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะเห็นแก่ตัวนะ แล้วก็คุณคาดหวังพึ่งพาอะไรจากเขาไม่ได้ด้วย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีลูกเต้าอะไรด้วยกันนะ ไม่มีภาระอะไรผูกพัน ก็อย่ามานั่งเป็นทุกข์เลยนะ การที่คุณเลือกที่จะให้โอกาสคนคนนี้ หนึ่ง เขาไม่คิดที่จะเปลี่ยน สอง เท่ากับว่าคุณ หมดโอกาส แล้วก็คุณก็ปิดกั้นโอกาสตัวคุณเอง กรณีบางคนเนี่ยผู้จัดก็มองเห็นแหละว่าถ้าเกิดว่าคุณทอดทิ้งกันไม่ดูแลกัน แล้ว มันก็มีในเรื่องของการฟ้องร้องกันแล้วล่ะนะ เพราะว่าไพ่ The Justice เนี่ยมันปรากฏขึ้นมา ก็หมายความว่าใครบางคนเนี่ยก็ อาจจะอยู่ใน ช่วงระหว่างการทำเรื่องหย่า กันเรียบร้อยแล้ว หรืออาจจะมีความคิดอันเนี้ยอยู่ในหัวสมองเขาแล้ว ฉะนั้นผู้จัดก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายไหนในความสัมพันธ์นี้นะ คุณก็อย่าประมาทก็แล้วกัน สิ่งที่คุณทำหรือว่าสิ่งที่คุณปฏิบัติต่อกันเนี่ยมันอาจจะไปกดดันทำให้ใครบางคนเนี่ย กล้าที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรในสิ่งที่บางทีตัวเขาเองก็นึกไม่ถึงก็ได้ แล้วตัวคุณเองก็ เชื่อว่าเขาคงไม่ทำอะไรแบบนี้นะ เพราะคุณมองเห็นเขาเนี่ยเป็นเหมือนของตาย อันนี้ก็ อย่าประมาทนะ แล้วถ้าเป็นในเรื่องของการลงทุนร่วมหุ้นทำอะไรร่วมกับใคร อันนี้ก็บอกให้คุณได้รู้ว่า ถ้าอยู่ในช่วงเวลาที่ชั่งใจนะ ก็ขอให้คุณนะ หยุดการตัดสินใจเอาไว้ก่อน เพราะว่ามันจะมีในเรื่องของ การที่ คุณกับเขาเนี่ย จะมีปัญหากันภายหลัง แล้วก็ไปกันไม่รอดนะ เพราะว่าพลังงานของไพ่สิบถ้วยเนี่ยปรากฏขึ้นมาให้เราได้เห็น ไพ่ The Empress ก็บอกให้เราได้รู้ว่า ธุรกิจการลงทุนมันจะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าคุณ อาจจะขัดแย้งกันเอง ใครบางคนเนี่ย อาจจะ ใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรคิดที่จะเอาเปรียบกับอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วก็ ถ้าเกิดว่าคุณร่วมงานกับเขาเป็นหุ้นส่วนหรือว่า ลงเงินหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยนะ คุณจะถูกควบคุม แล้ว ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ ไม่ชอบต่อล้อต่อเถียงอะไรกับใครไม่ชอบมีเรื่องมีราวอะไรกับใคร คุณเสียเปรียบเขาแน่นอนแล้วดีไม่ดีเนี่ยเหมือนเขาเลือกแล้วอ่ะเขาเลือกเหยื่อแบบเนี้ยเขาเลือกคนลักษณะเนี้ย ที่จะ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะเขารู้ว่าคุณ เป็นคนซื่อนะเป็นคนที่ไม่อยากจะมีเรื่องเอาความอะไรกับใคร ฉะนั้นคุณก็ต้องตัดสินใจให้ดีแล้วก็ศึกษาดูใจคนคนนี้ให้ดี ก็เอาเป็นว่าในเรื่องการเงิน การลงทุนการร่วมหุ้นอะไรกับใครเนี่ย ขอให้หยุดเอาไว้ก่อน ถ้าไม่งั้นเนี่ยคุณจะต้องติดอยู่ในภาระสัญญาหน้าที่ที่เหมือนกับว่า ทั้งเป็นทุกข์ ทั้งหมดศรัทธาในกันและกัน นะแล้วไหนเงินก็จะต้องมาจมแล้วคุณจะจบออกจากตรงนี้ก็ยังทำไม่ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หน้าไพ่เตือนคุณนะ แล้วในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ลงลึกในความสัมพันธ์อะไรกับใคร ก็ตรวจสอบ ตัวตนธาตุแท้ของคนคนนี้ให้ดี บางทีเขาอาจจะไม่โสดก็ได้เขาอาจจะมีคนรักคู่ครองอยู่แล้ว นะแต่ก็ยังมาคบคุณ หรือ บางทีคุณเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ตอนนี้คุณก็รู้ว่า คุณจะไม่ได้รับความเท่าเทียม นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เอ่อ เหมือนกับว่ามันเป็นทางเลือกแล้วก็การตัดสินใจของตัวคุณเองอะไพ่จึง ปรากฏขึ้นมา เพื่อเตือนสติคุณให้คุณชั่งใจกับสิ่งที่คุณทำ นะกับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่การที่คุณคบหาดูใจอะไรกับใครการที่คุณจะต้องทน อยู่ในความสัมพันธ์กับใครก็ตามคุณได้รู้คำตอบแล้วนะ ว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไง ที่เหลือมันก็ขึ้นอยู่ที่ความเข้มแข็ง ของตัวคุณเอง นะแล้วก็ความพร้อมของคุณ ว่าคุณพร้อมที่จะจบพร้อมที่จะออกจากตรงนี้หรือยัง นะก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ แล้วการทำงานร่วมกับใครเนี่ยนะเจ้าของเจ้านายก็เป็นประเภท ใจดำนะ ภายนอกเนี่ยทุกอย่างเนี่ยดูดีภาพพจน์อะไรของเขาเนี่ยดูดีหมดเลย แต่พอ คุณได้เข้ามาร่วมงานแล้วเนี่ยคุณถึงจะได้รู้ นะว่าไอ้ที่ทำงานแห่งเนี้ย มันไม่เป็นมิตรนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรืออาจจะเป็นเจ้าของเจ้านายอาจจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ มันจะมีในเรื่องของการเล่นพรรคเล่นพวกนะ มีในเรื่องของการแบ่งแยก การถูกเหยียด หรืออะไรประมาณเนี้ย นะ ที่มันเหมือนกับว่าการทำงานตรงเนี้ยมันไม่เป็นมิตร แล้วคุณก็ไม่มีความสุขกับ สิ่งที่คุณเลือก นะ อย่างที่ผู้จัดบอกอะภายนอกมันอาจจะดูดี ก็ขอให้คุณน่ะเตรียม ทำใจก็แล้วกัน ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ